วออะไรสดแล้วนะมันหยุดเราเราไม่หยุดนะหยุดอันเนี้ยจริงปะละ่ะมันหยุดหยุดโดย ฮัลโหจะเข้าไปดูไหมฮัลโหลหนึ่งว, 1> <1> <1> วิวสำหรับบอนะเจแปนคิดถึงมากสวยหมดเวลาเลยค่ะทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนน้ำส้มเพื่อเราด้วยนะชื่อเจแปนเนี่ยฮะแต่เราปักปุดไปให้ จแปนพิมพ์น้ำส้มมาหน่อยเร็วแล้วให้ทุกคนไปอุดหนุนน้ำส้มมันหยุดเลิฟฟอร์มาเจนตินาแกงคิดถึงพี่เก้คิดถึงมากไม่ได้เจอเลยออริยินอันย่องหาเซเฮลโหลพี่หันบอกพี่พร้อมไล์กับน้องสาวหน่อยพี่พร้อม พี่พร้อมน้องสาวพี่พร้อมไล์หรอฮัลโหลบ้านยินเตอรอมันหยุดดิมันหยุดฉันอะไรฉันเดินเงินวันนี้มาไม่ดึกจกังแก5ห้าทุ่มเครื่องก็ดึกแล้ว น้องสาวพี่พร้อมจะร้องไห้แล้วค่ะทําไมอ่ะอันนี้คือพี่มอลนะฮะเห็นปะพี่มอลร้อนอยู่แล <laughs> <c oughs> ้วเนะ <c oughs> ป็นใครนะปัญญายุวงเล้งวิวเหรอาจจะพี่จะส่งขนะ่าวมะเดี๋ยวจะส่งกับใครอยู่นั่งแก้งไม่หรอกพี่จะ <c oughs> ไปให้ยิน ขึ้นยังมันยูดทุกคนมาละอ่ะเขาถามหาคุณราชาพาดกันจริงมันยูดแม่สีต่างนะแม่สีตงังแม่สีตังโดนอะไรตอนเนี้ยฉันโดนอะไร อินเดินงูลัดเธอส่วนกับประโยคหนึ่งเอครับเอาดิก็คนอะไรไม่เบดใช่ไหมเนี่ยฮะัผมมีมีอ่ะบอประโยคประโยคของพอดีไอประโยคของพอมดีมันไม่โกดหรอกบอกแล้วไงแค่หัวแล้วดูหน้านางเลยไม่กดหรอกบอกแลวไงแค่หัวงน่ะ ก้าวเลยไม่ยู่นี่ <laughs> ประโยคพี่วีประโยคพี่วีมีปะไอตัวเล็กไมไม่ใช่ประโยคในซีรีส์ประโยคคำที่คิดในซีรีส์วอจจำได้ไหมที่แบบว่าติดปากไม่มีเล่นเนี้ยบไงไม่มีอะไรเลยารเร็ววอคิดเร็วหนึ่งประโยค หนึ่งประโยคคิดก่อนมันไม่น่าไม่น่าจดจำด้วยวิแรงอยู่นะผมก็เปิดคอมไปเจอมันหยวนี้่มันหิวนี่มันหิวดิ you know you know ก็มันหิวนี้ s u b o u r h a i r e w a n t a so far away s u b o u r h a i r I w a n t a so far away เดียว I want to so far away. Stop your head. I me mean, stop Sleepy here. Sleepy all. Sleepy here. Stop your head. Sleep it here. your okay. I want to so far away. <laughs> Bang. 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 Bang <laughs> <bong. proposing. laughs> I want to so far. Bang. <IKEA> like you พี่วอพี่วอได้เล่นเกม PS4 บ้างปะเหมือนไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะไม่เล่นนานแล้วเอ้าไม่อยากเล่นหรออยากเล่นอยากเล่นเข้ามาดิโอกาสได้เล่นอืมไม่มีโอกาสได้เล่นโฮโลฟักโฮโลฟักอีเชียดมันวอลจะเล่นแบบกอดออลบอยเอ้แต่พอมาเล่นคนเดียวเลยเนาะอเจริง อาจริงคือตั้งแต่ที่เราออกไปทํางานเนี่ยพอมก็คืออยู่ห้องเล่นคนเดียวงงปะคือแบบคือแบบถ้าพี่ให้เงินผมหมื่นหกอะผมแบบจะไม่พูดอะไรเลยถ้าแบบไม่เถียงเลยถ้าแบบเล่นคนเดียวตอนนี้คุณบปเล่นไปกี่บาทละตอนนี้คุ้มยังประมาณสิบห้าบาทแล้วเจาดห้าบาทไม่เหมือนเล่นชั่วโมงในแบบตามตู้อะเออแบบเหมือนหยอดตู้เล่นชอบเป็นชั่วโมงจริงๆอ่ะยินน่ะเขาจะต้องซ้อมบทพิธีกรนะแต่คือเขาแบบ สภาพไม่เห็นจริงจังเหมือนผมเออไม่เห็นจริงจังอ่ะนี่ไงก็อยู่นี่ไงพี่บอรอต่อบทอยู่นะลาบลาบมันลาบพี่อันซื้อเกมให้่อยพร้อมพอํำผมกตรงนี้เหมือนแครลุมเตอที่นายปะดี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 ที่บอบอกว่าเช้าดีดีบอเลตโทสเปดเอาเอาเอา ทำไมพ่อล่ะทำไมผมอยากเล่นเกมอ่ะซื้อเกมให้ผมเล่น่อยนี่อันนี้พูดจริงกันอยากเล่นเกมวออยากเล่นเกมอะไรน้องจะซื้อน้องจะซื้อเกมอยากเล่น Mortal k o m b a t ่ะอยากเล่นอะไร WWE เฮ้ยอยากเล่นมวยปั้งเออ UFC ไป ขอขอ UFC ได้ไหมไม่เล่นแต่ UFC วนันนี้ไม่มีพลังเหลือแล้วทุกคนต้องเบาทำไมวันนี้พลังทำอะไรหมดไม่รู้อะพอนอนแล้วมันเพลินมากบอกบอกทุกคนสิว่าพรุ่งนี้เราไปทำอะไรกันวคนรุ่นนี้ผมจะไปไลฟ์าาาสดเป็นพิธีกรครั้งแรกในชีวิตเว้ยนะ first แบบ MC ครั้งแรกจะดูด้วยว่าเป็นไงสภาพตอนเนี้ยจริงห่วงม มีวางเล่นยูเอฟซีอ่ะซื้อดูป่ะขอตั้งเอยดิสนุกเหรอเข้าไปดูเข้าไปดูในยูทูบมันต่อยกันอย่างเดียวเลยเหรอต่อยกันไม่คือฉันกลัวพวกเธอหัวร้อนแล้วก็ต่อยกันจริงไม่ผมถ้าถ้าหัวร้อนพวกผมสามคนหัวร้อนจะวิ่ไปต่อยพี่แทนเนี่ยก็รู้แล้วปะใครไม่รักฉันไม่แต่มันน่าสนใจฉันโดนงูรัดมาอ่ะอเอ UFC ดูดิ วอลจะเล่นไหมจะเล่นเสือให้ให้ซื้อพี่อ่ะอให้ดูดูเูเวลสี่แล้ถ้าดูอย่างเงี้ยมันแบบันมันไม่รู้จักคนไงถ้าเกิดเป็นมวยปั้มเราก็รู้จักนักมวยปั้มอ๋อแบบ Under t กอ e r พวกอะไรเงี้ยเหรอจอห์นซีนาอะไรเงี้ยอือว่ะได้เด็ดดูมวยปั้มนี่เท่าไหร่วอลแล้ววอลจะมาวันไหนเนี่ยที่คอนโดพี่อ่ะ อ๋อเดี๋ยวน่าจะอีกนานน่ะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ไม่ว่างไงโอ้ oh, WWE ไหมเอาจริงไม่เจอบอลมากแล้วนะนวยินไม่เจอบอลมากี่วันนานอยูประมาณแบบสองสามแล้วเมื่อไหร่จะออกงานคู่กันล่ะงานคู่ไม่ได้ออกกันเลยนะช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทํางานออกคู่เลยวอนพี่ใหญ่ใจดีจัดงานคู่ให้พวกเราเออนะบอลแล้ววอลไม่เจอน้องนานยังยินอะ่ะโอ้ยนานจำหน้าไม่ได้แล้วเนี่ย นี่เธอไม่เห็นหน้าอยู่ในไลฟ์เนี่ยลืมไปแล้วเออเจอกันแต่ในไลฟ์จีฉันเดินมูเลดแต่ภาพมันมันก็ไม่ได้สวยระหว่างมวยกับมวยปั้มชอบมวยปั้มดีกว่าว่ะ W W E ถ้าไรข้างใหม่ๆมันก็มีตัวเก่าวอลถ้าหรือปะลันคุณแหลกปูดแรงพุงอยู่นะพันแปดอะพันแปด ะฉลบับมอเตอร์คอมแบทมอเตอร์คอมแบทอะวอลแล้วพรุ่งนี้มีงานวอลไปเจอกันที่ที่งานเหรอหรือไงอไปเจอกันที่งานหรอพวกเนี้ยใช่เดือนค <ไป S 2> <Combat. S 1> อมแบทกันในรอบเดือนเดือนแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบอะจริงคือแบบมันไม่เจอกันนานแล้วอะรู้สึกแบบ แกฉันกลัวพวกแกลืมหน้ากันน่ะถ้าไม่เจอกันอ่ะอืมเอาไอ้ตัดผมใหม่เนี่ย,ยเนี่ยดิผมมันยาวต้องตัดแล้วเฮ้ยแต่ก็แบบฉันบอกแล้วว่าให้รับงานคู่กันบ่อยๆพอไม่เจอกันก็จะลืมหน้ากันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวเดี๋ยวหันมารับงานคู่เต็มๆนะครับ วอโอเคแม้ต่อไปรับงานคู่อ่ะก็ได้ไม่ได้เจอกันนานไงก็รับงานคู่บ้างจริงฉันกลัวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นแฟนคลับเขาจะหาว่าแบบเฮ้ยยินวอแบบดังแล้วเกาเหล่ากันเหรออะไรเงี้ยไม่มีแบบงานไลฟ์สดคู่กันเลยอะไรเงี้ยหายไปเลยฉันกลัวเขาจะแบบอย่างนั้นไงอืมง่ายทุกคนเดี๋ยวก็จะคู่ให้น่าจะเป็นงานคู่งานแรกนะพวกเนี้ยเนาะ ใช่ปะในรอบเดือนเนี่ยเออใช่เออ,ใ,เอ,อในรอบอเดือนจริงๆพฤษภาคมอ่ะเพิ่งจะได้งานคู่พรุ่งเนี้ยองานฝากทุกคนไปติดตามด้วยเนาะที่ไหนนะไม่เดือดรึครับครับออไม่เดือดรึด้วยที่โฟครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะพิธีกรอ่นะพิธีกรที่พูดชื่อ,อรายการผิดประสองสำรองเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ดีใจอ่ะที่พวกเธอได้เจอกันงานคู่งานแรกแลว้วว่าสักทีฉันโดนอะไรเหรอฉินเดินเงือด <laughs> มันยูด <laughs> ทั้งวันอ่ะซับยูบเฮซัมยูเฮฮป้างฟ <laughs> องแล้วพูดพร้อมกันอีกฟังอะไรวะ มันเป็นแบบประโยคสุดท้ายเฉยปากประโยคสุดท้ายอ่าเหมือนมันโดนเหมือนมันโดนทุบอ้ลจริงๆต้องบอกว่าไว้ติดตามนะโปรเจกต์เนี้ยว่าคืออะไรทุกคนจะได้เห็นแน่นอนในเดือนหน้าแต่เรายังไม่บอกเราขออุ๊บไปก่อนอ่ะฉันโดนงูลัดโปรเจกต์ซับโยเฮโปรเจกต์ซับโยเฮใช่อแต่พรุ่งนี้เหนือสิ่งอื่นใดคือยินกระบอกได้เจองานคู่กันงานแรกในรอบเดือนพฤษภาคม ฉันดีใจมากไม่เอที่หนึ่วะฉันน่ะดีใจมากเลยมันหยุดอ่ะฉันบอกให้มันหยุดมันหยุดี่คนหยุดอะตอนนี้ <laughs> นนอาฉันรู้แล้วว่าแบบหยินแบบไม่ฝึกสกคีปมโมตนอนเพราะว่าหยินโดนมูลาดไงโ่ <laughs> มูลาอะโอเคไปไปเจอกันพรุ่งนี้นะฮะทางเทจ m e มีเดียเลิฟครับเวนตี ไม่เดียไม่เดียรไม่เดียเลยจนได้โฟล์ครับครับเอออ่ะโอเคบ๊ายบายงานคู่ง,งานแรกพรุ่งนี้นะจายปุ้ย